ปาโจสายฝนโปรยปลาย ลงเทลงมา บ่หยุดบ่หย่อนเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะ เขาวนคิดว่าตกตั้งแต่เซโปนอย่างเดียวบ่แม่นเด้อพี่น้องเอ๋ยลงมา สามสี่ชั่วโมงสายฝนโปรยปลายลงมาสุดทนทางเลย พอมาฮอดจุดหมายปลายทางแห้งนักกว่าเก่าบาดนี้โอ้ยเนาะ ขี้ต้นสาวไห้สาวนาเด้พี่น้องเอ๋ยเนาะที่กำลังเก็บเกี่ยวข้าวเนาะอย่างเช่นกะข้าวอยู่นา ทางหัววุฒิเองหน้าใหญ่ยังบ่ได้เกี่ยวพี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่าลงมาพี่ ทางนี้ก่อนพี่น้องชวดเชียดชวดเชียด อืม แม่น
พวกพริก
มาพริกหอมเนาะ โอ้ยสบายดีพี่น้องเอ๋ยเนาะทาง สบายพะเลาะพี่น้องเอ๋ยเนาะซื้อช่องพี่น้องเอ๋ยเนาะ
แม่นว่าบ้านนี่ ฮะ แม่นว่า แม่นแม่นแม่น
อ่า มาทางนี้ไม่ได้สาบาทเด่นเนาะ เออสาวยังอันนี้
ฮะ
สาวยัง
สาวอินคนสวย
<laughs> สาวอีคนสวยมาเปลี่ยนช่องแล้วบ่
มาแมงนิ้วเกา
แนวนิ้วเก่าพี่น้องเอ๋ยเนาะเอาเป็นแผนก
แผนกขั่วแผนกขั่ว
แผนกครัวมันนี่เนาะ อื
แผนกขั่วแผนกคน
มอืม
เฮ็ดอยู่เบิดมือพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
อืม
ยาวเลยตั้งแต่เช้า
อืม
มาป้าน้องวินเนอร์แต่เช้าผู้แมงนิ้วก็ได้
เออเป็นเนื้อปลาน้ำไม่ตู้อยู่อยู่บ่
จักหนีมาแม่นบ่ได้บ่ได้อยู่หยังเลย
อืม
มาอยู่พี่ได้มีอ้วยนิ้วไปตุ้ยพี่น้องเอ้ย
อืม
น้องวินเนอร์
บ่ได้หายน้ำบ่
สบายดีเด้อป้าลุงเด้อเนาะ
เป็นบ่ได้หายน้ำบ่
ตอนมาอันเอื้อยพาไปดิน เอื้อยเพิ่นพาไปดินตอนมา
อืม
แต่นั่นเลยผู้ใดแล้วเวียกแล้วงานก็จังสิ เมื่อจอบเบิ่งเพิ่น
เลย
เมื่อเอา เบิ่งแน่เนาะเพิ่นสิได้มานอนพี่บ่หรืออะไร เพราะว่ามื้ออื่นนี่เราต้องได้เฮ็ดเวียกแต่เช้าอะนะ
อืม
ประมาณตีหนึ่งตีสองก็เริ่มเฮ็ดเวียกแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็ฝนตกฝนดินใช่เนาะมันไกลกัน
เลย
นะเฮาก็ไกลกัน เมื่อ
เมื่อเอาเป็นเนื้อแล้วเนาะ
แม่นเมื่อน้องวินเนอร์ตุ้ยเพิ่นก็ให้มาเฮ็ดช่วยเวียกช่วยงานอยู่พี่พี่น้องเอ้ยเนาะทางแม่ตุ้ยเพิ่นก็
อืม
มาบ่ได้ มีแต่ฝากทางแม่น้องนิวแล้วก็ทางพ่อบุญนี่แหละมา
เลย
ช่วยเวียกช่วยงานทั้งพี่
อืม
แต่ทางนั้นเฮาก็เข้าก็ทันได้เกี่ยวกับลุงไงเนาะพัก พักที่นั่นนี่เนาะ
ผักฝนนี่แล้ว
คนแน่อะไรก็ยากเวียกยากงานสิแน่มื้อนี้แหละแล้วเวียกแล้วงานลุงเลย
อ่า พายุโวยจักมือเนาะ
โดยเริ่มสู่เวียกสู่งานต่อ
พอแห้งเกี่ยวข้าวหน้าใหญ่ปีนี้เนาะ
ลุยน้ำ
ต้ม หาบ
แต่เก่าเกี่ยวหน้าใหญ่ได้กบเนาะทีนี้ได้ปลาสินี่น้ำมันบก
น้องแช่ก็อยากมาซอยอยู่
อืม มาซอยเพิ่นบ่เคยได้เนาะลุยน้ำเกี่ยวเขา
มาค้นหั้นแหล้ว
<laughs> มาคนบ่
มาหาบ
คนต้องให้หาบได้บัดปะลุงเอ้ยรถนี่คือสิเอาลงได้แต่ครึ่งหนึงเนาะคันรถก็ เพราะว่าเอาลงนาใหญ่เลยนี่บ่ได้ปะลุงเอ้ยเนาะ
น้องแช่แล้วก็ร้านเหล้า
อืม ใครดอกหมู่หลายคน
อ่าหาร้านเหล้าแล้วมาซอย
หาบก็ หาบก็คือสิ ไวคันหลายคนก็ได้
อืม
อยากให้มันได้แล้วเก็บกู้แล้วนี่ก็ไปทางใดก็สบายปะลุงเอ้ยเนาะคือทางพ่อบุญก็บ่มีห่วง
เลยแม่ อ่า
เวียกเต็มที่
งานฝนตกเนาะงานเพิ่นน่ะเนาะ
แม่นตกเบิดมื้อเลยปะลุงเอ้ยเนาะ ฮะ ฮะ
มึงไปโทรหาน้องนิวบ่
บ่ได้โทรหาไอ้นี่ว่าบ่มีเน็ต
บุญก็เอามากล้วยมาแน่พี่น้องเอามากล้วย
เบิ่งเบิ่งทางนั้นเพิ่นเฮ็ดหยังทางนั้น
จะเครือมากล้วย จะเครือเมื่อกี้หาบ่
ป้าบ่ได้
หาเครือ
เบิ่งทรงนี่
อันนี้แผนกแผนกกล้วยปิ้งบ่ตัวนี้ หรือว่ากล้วยทอด กล้วยแขกเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยบุญซื้อมาแต่เซโปนพี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกเพิ่นให้ไปตัดเอาอยู่สวนอยู่แต่ว่าอย่ามัน มันดนก็เลยมาซื้อเอาซะแคมทาง แต่เพิ่นว่าบ่ต้องซื้อก็ได้ไปเอาตัดเอาอยู่สวนเลยเพิ่นว่า เดี๋ยวยันเวลามันบ่ทันก็เลยแวะซื้อเอา เครือละ สามสิบเครือละยี่สิบบ้านเฮานี่บ่ได้ได้เนาะ เออ อันนี้นี่ซ้ำนี่นี่นี่ เขาห้องเขาเขาขายน่ะสามสิบแต่ว่าเขาซื้อร้านแล้วเขาต่อสามพัน อืม นะ เครือหนึ่ง
ต่างเขาเป็น
เขาซื้อมาขายได้เนาะ
ต่างเขาเป็นดีที่พันบ่เนาะ
เครือหนึ่งชาวพัน
ดีที่
<laughs> ว่า
ต่างกันเนาะ
โอ้เอามาขายก็ใช่ปันแหละเนาะ เออ
แล้วไล่เอามาขาย
มาขายตลาดตลาดวัน อืม
ซื้อเครื่องหนึ่งชาพันมาขายเครื่องสิบห้าเด้
<laughs>
บ่ได้ได้กำไรงามหางาม
อ่า
เนาะ
อ่า เอามาเฮ็ดอันนี้ขายก็ได้กำไรอยู่ได้เนาะ
เออได้
อืม
โอ้อันนี้ก็อันว่าทอดได้กระทงสิบพันเนี่ย
อืม
เนาะสิบพันละชงโลเนาะสิบพัน แต่หากว่าต้องทอดต้องเชื่อมมันตอกน้ำตาลได้หน่อยมันแสบแล้วนะ
กล้วยบ้านเฮามันหายาก เด้เราก็ปลูกจะได้เป็นสวนแหละเนาะนี่ เราก็บักกล้วยพี่น้องเอ้ยโอ้เป็นมานี่ก็หลายเติบแล้วนี่ อืม เพิ่นมาเฮ็ดให้เพิ่นมาเฮ็ดกล้วยทอดกล้วยสากให้แขกคนเพิ่นที่มาร่วมงานนั่นแหละพี่น้องก็เนาะก็ได้กิน
กันพ่ออยากบอกว่า
เนาะ
บ่ได้เด้อป้าตาพ่ออยากว่า
อ่า ก็ว่าที่แล้วจังโมงมา
ฮะ
เมื่อน่ะกว่าบางเทื่อข้อยต้องออกจากนี่ก็แล่นไปสวรรค์ก่อน
อ๋อ
ไปส่ง
ทุกหอยหมอนี่ไปก่อนเถอะ
ผู้ดีแล้วเจ้าก็เมื่อก่อนข่อยเมื่อกับป้า
อืม
ตัวบ่ได้เพิ่นไปแปลงทางเขาสิบ่ทูได้ไทยเมื่อไรบ่
ใช่
เออคือเพิ่นแปลงแปลงทางให้ตัวเมืองบ่ได้
แปลงทางใช่น่ะ
มันมันสิมึน
แปลงทางใช่
เดี๋ยวเมื่อโค้งพี่เนาะ
ที่แล้วคงที่แล้วเอง
ตัวโค้งพี่ดีกว่าปลอดภัย
มันเด้
น้ำมันมาตรฐานอยู่บ่
มานี่อันตรายก็ลุงเนาะบ่ได้
เออน้ำมันตัวเต็มทางนี่บ่ว่าป้าทำ
เฮาก็เมื่อใส่ปั๊มเนาะ
จะใส่ปั๊บหมดแล้ว
ย่ามันบ่ฮอดปั๊มแน่เนาะ
ทุก ทุก
ที่บ่มีบ่บ่มีชิดนั่นอยู่ในลำทางเขาขายรอเด้บ่มีบ่บ่มีบ่
อืม
อืม
บ่ค่อยพวกข้าบ่โตบ่ออกฮอด
มีแต่ให้เจ้าออกเมื่อก่อนก็ได้ค่ะ
เออเพิ่นตกของเมืองไปจะคำสิเมื่อ
อืม
อ่า
ว่าจะไปส่งอันนั้นเครื่องวัสดุผู้ใหญ่เพิ่นฝากซื้อเครื่อง
อืม
มาแต่หมู่บ้านตองเหลือง
ยาบ่
ยาดีกระเพาะ
ยาดีกระเพาะ
ยาต้ม
อ๋อเป็นหักไม้บ่
ผักใหม่ต้มเด้น้ำบาวอันบุญน้ำเพิ่นเด้
เคย เคยนั่นว่าเพิ่นเคยกินแล้วเศร้าบ่
ยังบ่เคยลองเทื่อแต่ว่าเพิ่นเห็นในบาวบุญนำอยู่ทางหมู่บ้านตองเหลืองอะเด้
อ๋อแล้วเศร้าบ่
บ่ยังบ่เคยลองครั้งแรกแล้วก็ได้
อ๋อเพิ่นฝากมาครั้งแรก
อ่าอยากลองเบิ่งเพราะสรรพคุณในยาตัวเดียวน่ะมันหลายอย่างรักษานะ
อ๋อในถุงเดียว
รักษาอ่ามันรักษาหลายอย่าง
อืมตัดภาพมาบัดนี้ก็ลุงเลยเนาะขั้นตอน
ตอนที่ทอดกล้วย
ทอดกล้วยบาดนี้น้ำร้อนเฮาก็เดือดเรียบร้อยเอาหาป้าเพิ่น
เอออ่ะเดี๋ยวจำให้
เป็นมือกล้องให้ก่อนบ่เคยซำไดนี่ครั้งแรกนะนี่ป้าเอ้ยนี่
บอกครั้งแรกว่า
ครั้งแรกไอ้นี่
จะคิดเป็นจะใส่เลยใจก็เอามือจับเอาไหมยัง
ใส่เลยบ่ ฮะ
บอกว่า
มือจับน้ำมันก็ใส่แล้วบ่ยังบ่เดือด
เฮ้ยลงรถบอกเป็นยัง
มันเดือดมันดังติ
แล้วเดี๋ยวเราก็อ่าเดี๋ยวเราก็พดขึ้นเอง
พอก่อนบ่
ใส่รถน้ำเจ้าใส่หมดเลยรถเออ
ครั้งแรกก็สิสั่นสิ้นๆแน่แหละน้ำร้อนครับ
ครั้งแรกบ่
ครั้งแรกบ่เคยเฮ็ด
บ่เคยทอดขนมจักเทื่อบ่
บ่เฮ็ดก็แต่ตะกี้หูลืมเลย
อืม
เดี๋ยวยันหมออันขอบลงนี่ก็พอแห้งพี่น้องเอ้ย
ต้องจับบ่นะ
ต้องจับน้ำบ่ใส่หอยยังไง
จักคนว่าทอดหมอนี่ก็ได้บ่อ่ะใส่ไม่เคยใบเตยเลยถอกใส่เลยใบเตยเอาให้มันหอมเนาะใส่เบิดได้เถอะเออถอกเบิดรสเออทอดใส่เบิดมันจังหอม
บอกกันได้เลยใครเคยเห็นน่ะ
ตอนเป็นแม่ชุบยังบ่ค่อยทอดกล้วย
ผ่านนะ
ข้าวคนไหน
ฮะ
มันกำเหลืองทั้งกำเหลืองทั้งปื้นกูจะปีดแล้ว
เนี่ยเรามันติดกันเด้ปะ มันติดได้นอกกันเฮาบ่เคลียร์เนาะ
บ่ติดเลย
บ่ติดบ่
บ่บ่ติด
เคย
เพราะว่ามันบ่ได้มีแป้งเลย
ยันว่าอันมันติดกันเลย
อืม
เว้ยเพิ่นยังสิไปตลาดอยู่
เอาดีๆเด้อ
ทอดกล้วยแล้วก็สิเมื่อจอบน้องวินเนอร์บัดนี้ไปลุงเอ้ย จักว่าให้ได้ไปจักว่าก็ได้
บ่ อยู่นำแม่ตุ้ยบ่
ป้ามาแต่เช้าผมอยู่นำแม่ตุ้ย
เออ คำว่าสิเมื่อป้าแบบคือว่าบ่พอเมื่อเนาะแบบ
แม่น
สิเมื่อแบบบ่มีผู้เฮ็ดนะ
ไปเฮ็ดหันพ่อเฮ็ดหันเฮ็ดนี่อยู่เด้
เนี่ยมันหลายอย่างเฮ็ดเนาะ
พอมา แล้วอันหนึงเลยยังอันหนึง
การ
ถึงพุ่นบ่ถึงพุ่นบ่
แม่นเฮิงเติบแล้ว
ข้างหน้ากระเสียงสนั่นอยู่พี่น้องเอ้ย
<laughs> ตำข้าวอันนั้น
มาพี่ก็ได้สบายมะเห็นว่าเนาะ
ตำ อืมได้อยู่ดอก
ตามฮะ ตามเขียน
อืม ตำมักพริกกับข้าวคั่วบ่ นั่นกะ
ตำพริกข้าวคั่วทางนั้นจ้ะ
เห็นด้วยสองอันนี้มาสั่ง ไม่เห็นสองอันนี้นะเนี่ยเขาหลอกไปเขาหลอก
สั่งยาวๆเจ้าได้เหรอปะ
นั่นแน่เอ้ย แล้วเขาบอกว่าสั่งเงาสั่งเงา
แต่ก็คุณมีสากกันยาวพิเศษอยู่นะ
ที่ว่าเอ๊ะ
ฮะ
คนมีผัวเนี่ยของกันไปแล้ว
ได้ สาดแน่นี่
เนาะ ฉันหลายคนมีผัวเนี่ยมันยากคืออย่างนี้หายากของคนอื่นน่ะมันยากได้เลย
ไม่ได้แช่ปูนเลย
ฮะ
ไม่ได้แช่ปูน
บ่ใช่เลย
บ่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  มีแต่เฮาทอดแล้วก็เฮาพักเย็นเมี่ยน่ะก็เสื้อน้ำตาลใส่เลยนะ
โอ้ย
หัวกันน้อยแน่เนาะเฮ้ย
สมัครแค่
มันบ่แม่นสนักจะแค่เห็นทอดกล้วยแล้วอายไว้ก่อนได้
สมัครแค่พี่น้องเอ้ยในฝนก็ลงมาอีกเลย
เออ ผลลงเม็ดเลยน้อยเมื่อไรอยู่บ่นี่
ลงมิดอีกแล้ว แม่นเมื่อก็ต้องแข่ง แข่งเมื่อแหละ
เพราะว่า จำเป็นได้เนาะ
คนบ่นี่
เออคนเลยบัดนี้คนเลย
ตู้ได้มีเลย แม่นเรามา
บ่มีว่าอันพักพี่นะพักพี่คนคือเจ้าขัวกับขัวก็นี่นะ อิน
ฮะ
อันตัวเจ้าขัวกับขัวนะตัวอันนั่นน่ะ
อันนี้อันนี้ก็ได้
อันนี้น้ำเจ้ามันคนมาคุ้งก้นได้นั่น เอาเอาแบบว่า
โอ้ หาสากพวก แม่นแม่นแท้แม่นสองคนน้องเพิ่นได้ยากกันนะ
เนาะ
แท้แม่นสองคนน้องเพิ่นยากกันนะ
<laughs>
แท้แม่นสองคนน้องเพิ่นเขาบอกนะเขาพ่อเด้
สอง เออ สองคนไอ้น้องคนญาติกันเลยว่าแต่หมู่ญาติดิ
ว่าแต่หมู่ญาติโอ้
เออ
แต่แม่นสองคนเพิ่นนั่นแหละ
พอสุเพิ่นยังคนบ่มีผัวได้เนาะ
คนมีผัว
อืม
มันยาวอยู่
ไปละเดี๋ยวมีดไปไปไปมันบ่ ทำความสะอาด
ลืมคำเลยเนาะตกบนมือเอาซื้อฝนก็ได้
ตกบนมือเว้นนะ คือว่ามื้ออื่นก็สิตกบ่
เดือมเริ่มเดืองเลยเนาะ
ป้า เริ่มเรืองแล้วทุกคนเริ่มเรืองแล้ว เริ่มเรืองเริ่มกรอบ
ลองเบิ่งพี่น้องเลยฝีมือครั้งแรก
สีมือครั้งแรกจักสิเป็นตะกินจักสิแบบไรดิ
จักสิ จักสิล่วงหรือจักสิปัง
โอ้ยเนาะ เอาอันนั้นเป็นยังนะ
ฮะ
อันพักพี่มันนะคนมันจึงคุ้งก้นเลยอันนี้มันคุ้งบ่คุ้งก้นเลยมันมันสิติด
จะไปทางไหนจักไปรักของเฮาเลย
พอมันสิติดเด้ พอเฮาคนบ่คุ้มก้นแล้วมันสิติด
ล่างแล้วบ่ตัวนี้
เออเอานั่นก็ได้ มันปิ้น
อันนี้เอาไว้ซื้อเอาเนาะ
เออตัวอันตะกระแตงน้ำเจ้าไว้เสือเอา อันเด้ติดก้นบ่ฮ่านี่บ่ติดก้นจนใหม่ฮะ
ก้นนะ
เซ็ตบัดมือใหม่
ตาย
เนาะมือใหม่จักจี
เป็นโทษแล้วบ่านี่พี่น้องเอ้ย
<laughs> มือใหม่จนใหม่เดี๋ยวทุกคนโห โห
ตอนมันก็คักเลย
ยังใครแต่ว่ากล้วยนี่ผัวเฮาเอามาหมู่บ่ให้แน่
ก็ว่า ก็ว่าคนอื่นละว่าจักชีไว้ได้ติ
เออ
ใช่ใบมันคือใช่ไหม
แล้วเขาจังใส่อีกแค่นั้นมันนะ
ได้แล้ว บ่เพราะว่าเขาถิ่มลงครั้งแรกเจ้าคนบ่ได้คุ้มก้นเองมันดอกไฟไหม้
เนาะมันก็มีหมักเรื่องหมัก คักเบิ่ง
เพิ่นบ่ได้อยากเสือแม่ใจแมวนิ้วไว้ได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้
ใช่บัตรเดียวเนาะแต่
เมื่อนมานอนน้ำเพิ่นกะมานอนน้ำตู้อะแต่ก่อนบ่ทันได้เสีย
เออ
บ่
มาเขาเจ้าเต็มคู่
โอ้ บ่ไปมาเขาจ้าแม่พันหนึ่งบ่
มาเขาเจ้าไว้ให้เพิ่นหนึง
อ่าบ่ทอดกล้วยก็ทอดกล้วยไฟไหม้บัดนี้สิ
ทอดกล้วยไฟใหม่บัดนี้ป้าวงเอ้ย
เอ้ ย
เบิดเลยสาวจัน แม่น้องนิว แม่น้องนิว
แม่ลองนิ้วบัดเลย
หมดเลย
เออ
เพราะว่าทอดกล้วยกะให้กล้วยให้ใหม่
ไฟไหม้ได้
จังหวะเนาะ
มาเขาอันว่าเจ้า
หมู่ก็สิบ่ให้เฮ็ดหยังได้บัดนี้
บ่กับไฟแห้งพอจัก น้องมิวอันน่ะคีบท่าน้องอีกไฟแห้งพอได้น่ะ
แห้งบ่
ไฟแห้งมันสิไหม้ก่อนสุกเลย
บ่
แม่นพอทอดกล้วยมันต้องกับไฟอ่อนๆเนาะแม่น้องโอม
ย่อก็บ่ได้แล้วบัด
มันหนักเนาะ
อ่ามันหนักเลยดิได้ดอกเฮาคนด้วยเอา
หนักเลยบ่ เออคนเดียว
เดี๋ยวมันก็ยุบได้ป่ามันยุบลงเลย
เลีย นี่ชอบที่
ต้มนี่เขาต้ม พอแล้วบ่
อืมยัง ให้มันนั่นก่อน
บ่เว้าอันอันนั้นเฮา
โอ้หกนาที
ฮะ
หกหกนาที ไอ้บ่
ไปก่อนก็ได้
คุณอ่ะโอ้ยชอบกันก็มีห่างๆกัน
พักก่อนก็ได้
พักกันบ่
จะว่าอัน
เอา
บานเริ่มเดืองแล้วบานนี้ปลาลุงไงเนาะ เริ่มสีอันได้ซีมง่ายอยู่บ่เบิ่งสภาพนี่ ครั้งแรกเลยได้นี่ปลาลุงไงเนาะ
อันนี้นะมะกล้วยมันอยากสุกแล้วคำกล้วยดิบนั่นเฮาทอดมันเป็นเปียงกว่านี้กล้วยดิบ
กล้วยสุก อ๋ออันนี้อันนี้มันยังอยากเละแล้วแน่เนาะ
อ่าแม่แล้วว่ากล้วยมันอยากสุกแล้ว
เออ
คำกล้วยสุกเฮาต้องทอดจุ่มจุ่มกับแป้งน่ะสิโอเค
ต้องเอากล้วยดิบดิบเลยเนาะ
แม่นคำกล้วยดิบเลยน่ะมันสิเป็นแผ่นคักนะ
เอออันนี้เฮาอันมีทั้งกล้วยดิบกล้วยสุกเด้ปลาลุงไงเนาะ อันสุกก็บ่แม่นสัตว์สุกปานใดดอกไว้ว่ากล้วยแก่แห้ง กล้วยแก่แห้งเลยเฮ็ดให้มันมันเละน้ำปลาลุงไงเนาะ
ยันอันว่า
โอ้แก่คนกับเมื่อเบิดแล้วบาทนี่อ่าจากคนเศร้าบ่มีไผเลย ยังสองสามสี่ห้าคนปลาลุงไงเนาะ กะแมวนิ้วกะ
ก่อนบ่ได้มีบ่
สิเมื่อได้บาทนี่เนาะ ทอดอีกกล้วยอีกจักหน่อยนี่ก็สิเมื่อเจาะเบิ่งน้องวินเนอร์ ก็ผูกงัวผูกหยังแล้วแล้วก็ คุยร่วมกันมาใหม่บ่หรือใดๆปะลุงไงเนาะ ทางเพิ่นนี่ก็
บ่ต้องว่าว่าแนวไรคำมาเนี่ยคือมาเลยว่าว่าแนวไรได้
หืม โอ้มึงแน่ทางนี้ก็ได้ <laughs> พ่อแองป้านั่งถ่ายอยู่ดิ
แม่ป้านางข่าวคำเจ้าบ่มาเดี๋ยวบ่มีผู้หนึ่งข่าวได้
เมื่อนำเด้อเมื่อนำเด้อ
บ่ได้เมื่อน้ำนะมีโทรเอาเลขอย่างเดียวได้เลย
เอ้ยมาอยู่เนาะมาบอกทางไปตุ้ยมันยังเรียบร้อยก่อนไต่พื้นไต่ไผ่เรียบร้อยพู้นแหละ
เออคนมันบ่มี เอาน้องเมนเนอร์มานำบ่
แม่นเอามาแล้วบ่คันนั้นนี่นอนน้ำแม่อย่างเดียว
โอ้
บ่นอนน้ำไผกลางคืนโดย
กลางเว้นน่ะพออยู่ได้อยู่เนาะ
กลางเว้นนี่พอป้าได้แน่แต่กลางคืนนี่บ่ได้ป้าลุงไงเนาะเพิ่นต้องได้อยู่น้ำแม่
ขาดแม่บ่ได้เลยเนาะ
ขาดแม่บ่ได้รักมานี่กับป้าลุงเลย ให้หาถามหาได้ไปจักไม่อินไม่อินแล้วเดี๋ยวนี้ ฝากน้ำเอ้ยนิ้วน้ำแม่ตุ้ยแรงกะคันมาพี่ก็สิได้ให้เอ้ยนิ้วกับแม่ตุ้ยแล้วเนาะนอน
บ่บุญก็มาเลยเนาะ
เอานำกันแม่นทางพ่อบุญเพิ่นกะ
บ่บุญยังมาเลยเนาะมาซอยสิ้นอยู่เนาะ
มา แม่นแฮงมาแล้วนะ
อ่า
<laughs> ชายเพิ่น แต่ก็ ทางแมวนิ้วก็สิมาซอยเพิ่นหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำให้อยู่ให้กินตอนเลิกนั่นแหละปะลุงไงเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นต้องได้เฮ็ดแต่เช้าแล้วเนาะป้าเนาะ
แม่นแม่นมื้ออื่นเฮ็ดแต่เช้า
ประมาณตีหนึ่งหรือว่าเที่ยงคืนปะลุงไงเนาะเพิ่นก็สิเริ่ม
เพราะว่าอีกอย่างกับเฮือนเราก็อยู่นอกแน่กะมันก็สิบ่มีไผเนาะมีแต่ว่าเอื้อยน้องมาซอยกัน
แม่น เพื่อนเพิ่นอยู่หน้าปะลุงไงเนาะ
แม่น
แต่ก่อนก็อยู่ในบ้านพุ่นแหละแล้วบัดนี้เพิ่นย้ายออกมาอยู่อยู่หน้าอยู่บ่อนบ่อนเดียวเลย อยู่พี่ก็สะดวกสบายอย่างนึง เนาะไกลคนอยู่แต่ว่าสะดวกสบายสถานที่ปะลุงไงเนาะมันกว้าง
มันกว้าง สวัสดิ์เสบยดี
แม่น
บรรยากาศธรรมชาติ
ดูสิด้านนี่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศ แคมป่าแคมร้อนเลย แล้วก็ทั้งอันเพิ่นก็สิปลงศพอยู่อยู่หน้าเลยปะลุงไงเนาะอยู่นี่แหละ เดินหน้าเพิ่นเองเลยเพราะว่าเพิ่นสิบ่ได้เข้า ปราสาทเนาะถ้าว่าปราสาทนี่ต้องได้ผ่านบ้านเฮาเนาะป้าเนาะ
แม่น
ผ่านบ้านเฮาแล้วจังสิฮอดเพิ่นก็เลย
ต้องให้ผ่านบ้านเฮา
ไกลเด้อพี่น้องไกลเติบ
ถ้าว่าเพิ่น
อย่างทางมันก็ยาก
เพราะว่าเพิ่นสิจูดอยู่บ้านโคกน้อยก็ต้องได้เสียหมูหรือว่าเสียงัวเนาะ
แม่นเพราะว่ามันเป็นคนละบ้านเด้
อ่า
อันนี้ก็เลยเพิ่น
มีแต่ว่าเฮา มื้อนี้นะว่าสิมาจูดมาปลงอยู่เดินเอาเอง
เลยกับอีกอย่างเพิ่นสั่งไว้หั้นแหละปะลุงไอ้เนาะทาง
ผู้เสียผู้สั่งไว้
พ่อตู้เพิ่นสั่งไว้แต่ยังเว้าได้พู้นแหละเนาะว่าสิอยาก มาอยู่หน้าเพราะว่าเพิ่นก็ ป่วยเป็นพิการมาได้สองปีนี้พี่น้องไอ้เนาะ ตกรถไถขนข้าวช่วงนี้แหละปะลุงไอ้เนาะช่วงเก็บข้าวเก็บน้ำ
เกี่ยวเข่านี่แหละ
โดย
พอเราสิเป็นนี่แบบว่าเราเก็บเข่ามัดเข่าแล้วเราขนเข่าขึ้นรถบ่
โดย
สิประมาณนั้นนะ
เก็บข้าวใส่รถ ก็ตกรถ
เราจะไปเฮ็ดไปได้แบบ เราพลาดตกบ่หรือว่าแบบรถกำลังกำลังออกเนาะรถกำลังออกแล้วเราตก
อ่า เสียเส้นเลยตกพิการเลยปะลุงไอ้เนาะ
เพราะว่า เพราะว่าเราตกนี่มันตกแบบพายืนด้วยเนาะน้องนี่
แม่นพายืนลงมาเลย
ตกพายืนแล้วนี่เราอีกอย่างกะตกบ่ถือทางแน่นะทุกคนเลย
ถือมาแล้วน่ะของไผของมันเนาะว่าอย่างหนึ่งก็คิดไปแนวมันสบายใจแน่กันเนาะ ของไผของมือไผมือมันโอ้ข้างนั้นก็ได้
แต่มุมมองนี่ก็แม่นแบบฮอดมือแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> เลย ข้างนั้นก็ผู้แล้วแล้วบ่ป้าเอ้ย แล้วแล้วบ่ทางเจ้าน่ะ ไป <laughs> แล้วแล้วบ่ยังโทรคกันบ่ โอเคจ้ะ
เหลือไว้
ของแน่คนอยู่กะน้อยจ้ะ
คนอยู่กันหน่อย
<laughs> ปนัดเอ้ยปนัดดูแลท่าเด้อเจ้า ปานนั้นแล้วก็จะเมื่อคือกันติ เอาไฟก็สิปบเมื่ออะไรปานนี้ก็ปลาไหลนี่แหละจ้ะ
อะไรกับฉันจะหน่อยป้าก็ไม่อาบน้ำแล้วค่ะ
<laughs> อ่าได้ขวดอีกว่านะ คักวันยัง
ป้าไปลงมาน้ำมันนะ
<laughs> ว่าแล้วเฮ้ยมันคนละสีอยู่ได เอาไปเอาไปไว้บนไม้ซะไปเสียงคนจากวันนี้สายันผู้เพิ่นบ่ฮู้บ่ลุงไงเนาะ
จะหน่อยว่าจะมามันสีนั่นนี่เนาะ
เอาเนี่ย ยังบ่ได้บ่นี่ปะ
ยังยังยัง
ยังอ่อนอยู่เนาะ
แม่ยังอ่อนยังบ่ทันได้นะ
เพราะมันทันได้ทันได้กรอบว่าลุงเอ้ย มีแต่ให้ป้าและถ่าคันถ่านี่คือสิเฮิงคำในนี่ก็เนาะเพื่อไปเพื่อมา
เออคำว่าให้ป้าเฮ็ดนะคำเจ้ามาสีเลือกในระบบบ่ทันเด้อ
เบิดบ่
โอ้ยเบิดแล้ว
จงไว้ซีมแน่
บ่แล้วบ่จงนะหมู่เมื่อป้าเฮาได้ค่ะ
จงไว้ซีมแน่เนาะ
อ้าว หมู่เมื่อป้าเฮาได้แต่ว่าเนาะ
หนึ่งเข่าอันนี้ก็ปลาลุงไงเนาะหนึ่งเข่าต่ออีกเลยเพราะว่าไว้กินตอนแรงปลาลุงไง <laughs> แสงแดดเริ่มมาแล้วปลาลุงไงเนาะ อ่ะแต่ฝันนี้มีแต่แมงนิ้วก็สิได้พากันเมื่อก่อนบ่านี้เนาะให้ทั้งปลาไหลเพิ่นทอดกล้วยถ่าไว้ซีมไปเด้อ
อ้าวมาลองชิมเบิ่ง
<laughs> ไว้ซีมแน่จากอันจากใด
เออนะโอ้กระไรเอาตัวนี้เดียวเลย
ไปสำหรับพี่น้องไอ้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็แมงนิ้วก็สิได้ขอล่ำลาป้าลุงก่อนมื้อหาอาบน้ำในเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนได้เหรอเนาะ จังมาใหม่ <laughs> สบายดีเลยทั้งนั้น
ยืมเต่ามือเนาะ
สบายดีเด้อซะเด้อพี่น้องไอ้เด้อพบกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็ขอบมุกขอบใจป้าลุง
เออ
เอฟ ซี เนาะ ทานเด้อเนาะ